มาถ่ายรูปสวยๆด้วย OPPO Reno 7 ห้า จี และรุ่นพี่อย่าง OPPO Reno 7 Pro ห้า จี แล้ววันนี้นะคะมิล่าเนี่ยอยู่ข้างนอกค่ะ ออกมาถ่ายข้างนอกคาเฟ่แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเน้นเรื่อง ซี พี ยู ไม่ได้จะมาเล่นเกมดูประสิทธิภาพเลยพวกนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องกล้องค่ะ และทั้งสองรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับคอนเซปต์ The Portrait Expert ค่ะ ก็ต้องเด่นเรื่องกล้องอยู่แล้ว แต่ก่อนที่จะไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้กันก่อน เดี๋ยวจะให้ตัดต่อขึ้นภาพให้ดูนะคะ ทุกคนสามารถกดหยุดได้นะ ซึ่ง OPPO Reno 7 Pro ห้า จี นะคะ ก็เป็นรุ่นท็อปของซีรีส์ Reno ชิปเซ็ตแรมกล้องเนี่ยเขาก็จะเหนือกว่า ยิ่งกล้องเขาเนี่ยพัฒนามาร่วมกับ Sony ด้วยนะคะ ก็เพิ่มความเป็น professional ขึ้นไปอีก ส่วนเรื่องดีไซน์ก็มีความต่างกัน น้ำหนักเบา เขาจะผสมผสานระหว่าง OPPO Glow ที่ไล่สี gradient เล่นแสง เห็นทั้งสีฟ้าชมพูเขียวหลากสีมากๆแบบนี้ บวกกับเทคโนโลยี แอล ดี ไอ ครั้งแรกเลยนะที่เขาเอามาทำเป็นฝาหลังโทรศัพท์ เพราะปกติเนี่ยเขาจะอยู่ในอุตสาหกรรม ไอ ซี ทำแผงวงจรจะเป็นการยิงเลเซอร์เล็กมากๆ ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ดูเลย มี หนึ่งจุดสอง ล้านตัว สลักบนฝาหลังนะคะทำให้มีลายเส้นเส้นเหมือนฝนดาวตก ใส่เคสก็ยังเห็นนะทุกคนคือสวยมาก ที่ชอบมากเลยคือฐานกล้องเนี่ย คือเขาเปลี่ยนดูเก๋มากขึ้น เขามีไฟกระพริบกระพริบด้วยนะ เวลามีคนโทรมาหรือว่า message มา ลองนึกดูนะ คือกระเป๋าผู้หญิงอะ่ะ มันเหมือนหลุมดำใช่ปะหาของไม่เจอแต่พอมันมีไฟกระพริบกระพริบอะ่ะ คือมันหาง่ายขึ้นอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวมิล่าลองโทรเข้าเครื่องนี้ดีกว่า อ่า มาแล้ว เก๋มาก สเปครวมๆก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวจะทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ย ก็กดข้ามไปดูได้เลย หรือว่าถ้าอยากดูเพลินๆทั้งสองรุ่นเนี่ย ก็ดูยาวเลยค่ะ มาเริ่มที่รุ่นพี่ก่อนเลยนะคะ OPPO Reno 7 Pro ห้า จี เขาพัฒนาเลนส์เนี่ยร่วมกับ Sony ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ อาร์ จี บี ดับเบิลยู ใหม่จาก OPPO พูดง่ายๆก็คือเซ็นเซอร์นี้เนี่ยจะช่วยให้รับแสงมากขึ้น เก็บรายละเอียดสีได้ดี คมชัด และก็ noise น้อยเวลาในที่แสงน้อย รวมไปถึงมี ดี โอ แอล เอช ดี อาร์ ช่วยเวลาถ่ายย้อนแสง และช่วยให้ภาพเนี่ยชัด แล้วก็ Smart Wide Angle คือมันสามารถปรับได้นะว่าจะเป็นแบบหลายคนเลย คือมันจะขยายให้แบบเห็นคนแบบข้างๆเราอะไรอย่างนี้ไม่ตกขอบ เอาละนะ กดอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะออกมาให้ครบทุกคนหนึ่งสองสาม <laughs> มันโฟกัสหน้าทุกคนแล้วทุกคนก็คือใส่แมสด้วยนะ และสิ่งที่ทำให้มือถือรุ่นนี้โปรมากขึ้นนะคะ คือเขามีฟีเจอร์เนี่ยปรับรูรับแสงด้วยนี่ได้ตั้งแต่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เนี่ยไปถึง เอฟ สิบหก เลย ปรับได้ ยี่สิบห้า ระดับค่ะ ได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลย ก็จะช่วยเรื่องการละลายหลังยิ่งค่าน้อยความเบลอเนี่ยก็จะละลายมากกว่า แต่แนะนำว่าเบลอกลางๆนะคะ สัก เอฟ หนึ่งจุดแปด เนี่ยกำลังสวยเลยตัดขอบเนียนดูเป็นธรรมชาติ ถ้าใครชอบให้ด้านหลังเป็นวง bokeh เยอะๆเนี่ยก็เปิดถ่ายได้ด้วย ยิ่งตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยคือสวยมาก ตัดขอบได้แบบ real time เอ ไอ เนี่ยเขาก็ฉลาดขึ้นเยอะเลย แถมได้ความละเอียดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี คือลื่นไหลภาพชัดเป็นลูกเล่นที่ดีมาก ปรับแต่งหน้าให้สวยได้เหมือนตื่นมาแล้วเนี่ยสวยเลย ไม่ต้องเข้าเหมยตู่แล้ว ภาพที่ได้เนี่ยมีความชัดเจนสีสด skin tone เนี่ยก็ขาวอมชมพูก็คือให้ feeling เหมือนใช้กล้องโซนี่ถ่ายเลย เอาอยู่ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเลยค่ะ ลูกเล่นอื่นๆนะพวก เอ ไอ Color Portrait Dual View Video แล้วก็ เอ ไอ Highlight Video เนี่ยก็ยังมีให้เราสนุกกับการถ่ายรูปเหมือนเดิม อันนี้ทดสอบกล้องนะคะวิดีโอของรุ่น Reno เจ็ด Pro ห้าG นั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะเปิดค่า F นะ ก็คือความละเอียดเนี่ยก็เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเอง ข้างหลังก็จะเบลอๆแบบนี้เลย นี่ อันนี้เป็นแบบเปิด bokeh นะคะ สวยงาม ถึงตา OPPO Reno เจ็ด ห้าG บ้าง ถึงจะเป็นรุ่นน้องไม่ได้เลนส์ Sony เหมือนตัว Pro เนี่ย แต่ฟีเจอร์ลูกเล่นเนี่ยก็คือเหมือนรุ่น Pro เลย หน้าตา ยู ไอ นะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย มีกดแบบ เอช ดี อาร์ เอ ไอ หรือว่าเปิดเป็น หกสิบสี่ ล้านก็ได้นี่ แล้วก็ Portrait นะคะก็จะมีแบบฟิลเตอร์ต่างๆ มี bokeh ด้วย อันนี้คือสวยมาก ก็คือมีการปรับแต่งหน้าให้สวยได้ใน Portrait Retouching แล้วก็ปรับค่ารูรับแสงได้ ยี่สิบห้า ระดับเหมือนกัน แล้วก็ยังมี Bokeh Flare Portrait ต่างๆ ก็คือแบบมันจะมีความแบบระยิบระยับมีแบบไฟลอดแบบต้นไม้บนวงวงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ขอบเนียนด้วยนะ เนี่ย
อ่าเออใช่ใช่ใช่ขอบเนียนขอบเนียนเยี่ยมค่ะ
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวจะมาถ่ายเซลฟี่บ้างนะคะ retouch ได้นะ ผิวเนียนขึ้นว่าเป็นฟิลเตอร์นี่ก็มีหลายแบบเลยนะ ถ้าเป็น bokeh มันจะปรับ F ไม่ได้ใช่ปะแต่ถ้าเป็น original เนี่ยก็คือปรับได้เลย ความเบลอข้างหลังเหมือนกล้องหลังเลยนะคะ ดูที่ skin tone บ้างนะ เขาจะมีความแบบขาวๆเหลืองๆอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น bokeh ไหนดูซิ แล้วแต่ความชอบของเราเลยว่าเราชอบแบบหลังฟุ้งหรือว่าแบบธรรมดาอะไร พวกแบบลอยๆอะไรนิดหน่อยบนหน้าก็คือเนียนหมดเลย มาดูหน้าตาของโหมดวิดีโอบ้างนะคะ เขาจะมีให้กดกันสั่น มี เอ ไอ แล้วก็มีเราปรับได้นะว่าเป็น โฟร์ เค หนึ่งพันแปดสิบ หรือว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะปรับค่า F ใช่ไหม มันก็คือจะความละเอียดมันก็จะลดลงเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะ แต่ว่าถ้าปิดไม่เอาอย่างเงี้ย ปรับ retouch ได้ Retouch ก็ยังเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะ เอาได้เลย แล้วก็ฟิลเตอร์อันเนี้ยได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ หมดเลย แต่ว่าถ้าเป็น bokeh เนี่ย ความละเอียดเนี่ยก็จะลดเหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็มีปรับ frame rate ได้ด้วยนะคะ นี่มี สามสิบ กับ หกสิบ ก็ปรับได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะกำลัง test กล้อง OPPO Reno เจ็ด ห้า จี นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่บางนาเนียนนั่นเองนะคะ เราเปิดค่า F นะ เป็นความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นั่นเอง ก็จะข้างหลังฟุ้งๆแบบนี้เลย แต่ว่ามิล่าก็คือยังชัดอยู่อ่ะ อันนี้เป็นแบบ bokeh flare นะคะ ก็พออยู่ข้างใต้ต้นไม้แบบนี้มันก็จะมีความแบบแสงลอดเบาๆฟุ้งๆ เออ ก็คือถ้าถ่ายแบบ bokeh flare อะไรเงี้ยมิล่าว่าเหมาะกับแบบคลิปสั้นๆ อะไรแบบเนี้ยไว้ลง ไอ จี อย่างเงี้ยจะเหมาะมากกว่า ก็จากที่ดูเนี่ย OPPO Reno เจ็ด เนี่ยก็คือเขาจะมีความแบบขาวเหลืองนิดนึงอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่น Pro เลยเนี่ยก็คือเป็นแบบขาวขาวใสเลย แล้วก็มีความแบบคมด้วย โอเคทั้งคู่จริงๆอยู่ที่แบบความชอบของแต่ละคนด้วยบางคนอาจจะชอบแบบธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเป็นแบบรุ่น Pro ก็ได้อ่านี้เป็นกลางคืนบ้างเอาจริงก็สวยทั้งคู่เหมือนกัน แต่ว่าของรุ่น Pro เนี่ยมิล่ารู้สึกว่ามันจะสว่างกว่านิดนึงแบบถ่ายตอนกลางคืนได้ความสว่างมากกว่าสีสดกว่า แล้วใครที่อยากรู้นะคะว่า Story ไอ จี หรือว่า TikTok ถ่ายออกมาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะ โอเค ก็อันนี้ถ่ายจากกล้องหลังใน ไอ จี เลยนะคะ ก็ถ้าเป็นรุ่น Reno เจ็ด เนี่ย คือมันยังไม่ได้คมชัดมาก แต่พอเป็นรุ่น Pro เนี่ย ก็คือคมชัดแล้วก็ผิวก็สว่างกว่าด้วย ส่วน TikTok นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงความต่างนะ ถ่ายจากกล้องหน้าในแอป TikTok ก็คือเหมือนกันเลยค่ะหลังจากที่ได้ลองใช้มานะคะ มิล่ารู้สึกว่ารุ่น Pro เนี่ยเขาถ่ายรูปออกมาได้ดีชัดเจนเลยคุณภาพรูปต่างๆ แสงสีอะไรอย่างนี้คือถ่ายออกมาเนี่ยเราไม่ต้องแต่งรูปเพิ่มเลยค่ะ ส่วนรุ่นน้องนะคะ Reno เจ็ด ห้า จี เนี่ยก็ยังคงความเป็น OPPO ไว้ได้ดีเรื่อง skin tone ต่างๆ ลูกเล่นเนี่ยก็ได้ครบเหมือนตัวรุ่น Pro เลย ซึ่งถ้าให้มิล่าแนะนำสองรุ่นนี้นะก็จะแนะนำรุ่น Pro มากกว่า เพราะว่าคุณภาพแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยคือดีมากๆ ถ้างบถึงนะแล้วถ้าใครชอบถ่ายรูปหรือวิดีโอมากจริงๆเนี่ยก็แนะนำรุ่น Pro เลยแล้วก็มีเล่าว่าจุดเด่นของ OPPO ในซีรีส์นี้เนี่ยคือการที่ถ่ายรูป Portrait ที่สนุกมากๆอยู่แล้วของรุ่น Reno เนี่ยแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม พัฒนาหลายๆฟีเจอร์ให้ใช้ในการถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้น อย่าง Bokeh Flare Portrait เนี่ยในรุ่น Pro ก็คือถ่าย smooth ขึ้นมาก ถ่ายในความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัดขอบทำแสงให้เป็น bokeh ได้ฉลาดขึ้น และแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็คือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง มาดูดีกว่าว่าแบตเหลือเท่าไหร่อ่ะมาที่รุ่น Reno เจ็ด ก่อนนะคะ ตอนนี้เหลือที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จากตอนเช้าคือ เก้าสิบ ส่วนรุ่น Pro เนี่ยตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีข้อสังเกตเล็กๆนะคะ ตอนถ่ายรูปติดต่อกันนานๆเนี่ยอากาศมันร้อนใช่ไหมก็จะมีเครื่องอุ่นๆบ้างทั้งสองรุ่นเลย แต่มิล่าเนี่ยถ่ายนานมากจริงๆนะ รวมถึงแบตนะอาจจะดูไหลเร็วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนที่มิล่าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยใช้ ห้าจี ถ่ายโซเชียลดูหนังถ่ายรูปบ้างเนี่ยก็คืออยู่จนจบวันกลับไปชาร์จต่อได้สบายๆเลย ใครที่อยากมาถ่ายรูปสวยๆนะคะ ก็มาถ่ายที่นี่ได้นะคะ ที่คาเฟ่บางนาเนียนค่ะ อยู่ใกล้ๆเมกะบางนานี้เองค่ะ มาสรุปอีกทีนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับใคร ถ้าเป็น Reno เจ็ด ห้าจี เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบความเป็น OPPO ชอบฟีเจอร์กล้อง skin tone แล้วก็ใช้งานทั่วไปอย่างแบบโซเชียล ดูหนังหรือว่าเล่นเกมค่ะ อันนี้ก็ปรับกราฟิกเนี่ยได้สุดเลย แบตก็อึดนะคะ ชาร์จประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก็คือเต็มแล้ว อีกรุ่นหนึ่งนะคะ Reno เจ็ด Pro ห้าจี ค่ะ ก็เหมาะกับคนที่อยากได้กล้องที่แบบโปรขึ้น ถ่ายวิดีโอได้ดีกว่านะคะ แล้วอันนี้ก็แบตก็อึดค่ะ แล้วก็รุ่น Pro เนี่ยที่มิล่าชอบมากเลยคือเขาจะมีไฟกระพริบกระพริบรอบกล้องเนอะเวลาแบบมีคนโทรมาหรือ message มาก็คือแบบก็จะกระพริบกระพริบบอกเรา ก็คือทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยคือราคาเนี่ยเขาจะต่างกันประมาณ หกพัน แล้วศูนย์บริการ OPPO นะคะเขาก็มีเยอะมากๆเลย แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาเนี่ยก็สามารถปรึกษา call center ได้นะคะ หรือว่าไปที่เพจ OPPO Thailand ค่ะ แล้วถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ถามมาได้นะคะ เดี๋ยวลดารีวิวจะมาลองให้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย